มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลคือผลรวมของมวลอะตอมทั้งหมดในโมเลกุลของสาร โดยคำนวณจากจำนวนอะตอมของธาตุแต่ละชนิด และมวลของอะตอมของมัน มวลโมเลกุลช่วยให้เราทราบปริมาณของสารในปฏิกิริยาเคมีต่างๆ และยังมีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์สารเคมีเช่นโปรตีนหรือกรดนิวคลีอิก รวมถึงการประเมินคุณสมบัติทางกายภาพเช่น จุดหลอมเหลว จุดเดือด และการละลายของสาร เนื่องจากโมเลกุลมีขนาดเล็กมากเช่นเดียวกับอะตอม ดังนั้น มวลของโมเลกุลจึงใช้นิยมบอกเป็นค่าเปรียบเทียบเช่นกัน มวลโมเลกุลของสารเท่ากับมวลของสารหนึ่งโมเลกุลส่วนหนึ่งส่วนสิบสองมวลของคาร์บอนสิบสอง หนึ่งอะตอม เท่ากับมวลของสารหนึ่งโมเลกุลส่วน หนึ่งจุดหกหก คูณสิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่ การคำนวณมวลโมเลกุลของสารตัวอย่าง จงหามวลโมเลกุลของสาร ซี เอ เอส โอ สี่ ทู เอช ทู โอ กำหนดมวลอะตอมของ Ca เท่ากับ สี่สิบ S เท่ากับ สามสิบสอง O เท่ากับ สิบหก และ H เท่ากับ หนึ่ง วิธีทำ มวลของโมเลกุลของ ซี เอ เอส โอ สี่ ทู เอช ทู โอ เท่ากับมวลของอะตอมของทุกธาตุใน ซี เอ เอส โอ สี่ ทู เอช ทู โอ รวมกันเท่ากับ สี่สิบ บวก สามสิบสอง บวก สิบหก คูณ สี่ บวก สอง คูณ สอง บวก สอง คูณ สิบหก เท่ากับ สี่สิบ บวก สามสิบสอง บวก หกสิบสี่ บวก สี่ บวก สามสิบสอง เท่ากับ เจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ดังนั้น มวลของ เอ้ย มวลโมเลกุลของ ซี เอ เอส โอ สี่ ทู เอช ทู โอ เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง การหาค่ามวลโมเลกุล H เท่ากับ หนึ่ง He เท่ากับ สี่ O เท่ากับ สิบหก S เท่ากับ สามสิบสอง C เท่ากับ สิบสอง N เท่ากับ สิบสี่ Cl เท่ากับ สามสิบห้าจุดห้า Ar เท่ากับ สี่สิบ ตัวอย่าง หนึ่ง แก๊สออกซิเจน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ สิบหก คูณ สอง เท่ากับ สามสิบสอง ข้อ สอง แก๊สแอมโมเนีย เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ สิบสี่ บวก หนึ่ง คูณ สาม เท่ากับ สิบเจ็ด ขอบคุณครับ